ตอนแรกมันจะเป็นหนังเรื่องใหม่ชื่อชื่อชื่อเรื่องฮักเอ็ดเป็ด แต่พอดีได้โตโน่มาแล้วเอ๊ะมันน่าจะเป็นเรื่องอะไรที่ต่อจากส้มผักเสี้ยนไหม ก็เลยมานั่งคิดทบทวนใหม่กับผู้บริหารของทางเมเจอร์ทั้งหมดว่าเอ้าจากฮักเอ็ดเป็ดเปลี่ยน เป็นส้มปลาน้อย ส้มปลาน้อยเลยตอนนี้ก็เป็นส้มปลาน้อยเลย อีอีอีส้มไอปลาอีน้อย ไอ้น้อย ไอ้น้อยไอ้ภาคก่อนนั้นคืออะไรนะ ส้มผักเสี้ยนคือไอ้ส้ม ไอ้พักไอ้เสี้ยนอันนี้ก็ส้มเหมือนกันแต่เกิดคนละที่ ไอ้ส้มนั้นนะหักอกเขาในเรื่องส้มผักเสี้ยนแต่ส้มนี้ไปดูเอาเองส้มคนนั้นเขาจะหักอกอีกนี่อีกไหมและคนนี้อีกไหมสองคนเลยทั้งเต้ยทั้งเต้ยทั้งโน่โดยคนนี้แหละส้มครับ มันก็จะเป็น เรื่องของพ่อนี่ก็รักลูก ก็เล่นเออนี่เป็นพ่อของนางเอก แล้วก็คุณฝนธนสุนทรก็เป็นแม่ แม่นะเขา ชอบคนนี้เขาเขาชอบรวยอันนี้เขาคนขี้เหล้าเขาชอบคนกินเหล้าก็เลยชอบคนนี้ แต่คนนี้ตัวนี้คนนี้จริงใจคนนี้ก็จริงใจเหมือนกันอ่าจริงใจเหมือนกันพี่ผมเล่าคนเดียวเลยเนี่ย อ๋อลูกชายโปรดิวเซอร์ลูกชายครับก็เลยจะฉุลหกชุลมุนไปไปหน่อยๆหนึ่งกับเรื่องเขาทั้งสองคน เขาก็อาจจะเลือกไม่ถูกแล้วแหละแต่แม่เนี่ยแม่กับพ่อเนี่ย ชอบคนละแบบชอบผู้ชายคนละแบบ
อืมแต่อันนี้อันนี้ก็เห็นว่านะคะว่าน่าจะเลือกกันไม่ถูกอยู่เหมือนกัน
ใช่งั้นเลือกลุงดีกว่าเลือกลุงหม่ำเลยถ้าเลือกไม่เลือกใครไม่ถูก เพราะในในเรื่องเขาแบบ จะเฉือนเฉือนกันหน่อยนึง
ใช่ ก็ใน character ส้มค่ะเป็นแม่ค้าส้มตำก็คือเป็นบทบาทที่อุ้มยังไม่เคยได้ลองมาก่อนด้วยค่ะก็ดีใจมากๆที่ที่ได้มาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ
ก็ ตื่นเต้นครับ แล้วก็รอคอยมาก รอคอยมากพอ พอพี่หม่ำบอกว่าอยากจะทำ หนังที่มันเป็นเกี่ยวกับอีสานอีก
ครับ
แล้วก็มีความ มีความเอ่อ เชื่อมโยงกับส้มผักเสี้ยนด้วยอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าผมคิดถึง ผมแล้วผมก็เชื่อว่า แฟนๆหนังก็คิดถึง
ครับส้มผักเสี้ยนใช่
ใช่ครับแล้วพอ
ทีนี้มาแฝดเลยนะครับบอกไว้ก่อน
ครับต้องเล่นเป็นสองคน
<laughs>
แล้วพออ่านบทแล้วผมว่ามันมันดีมากเลยครับบทมันดีมากมันน่าสนใจมาก ได้เจอกับ พี่พรศักดิ์ส่องแสงได้เจอกับเต้ยได้เจอกับอุ้ม
ครับ
ได้เจอกับพี่หม่ำอีก
มันมันคล้ายๆต่อ เป็นเรื่องของน้อง เป็นเรื่องของน้อง
คือตัวละครเดิมมันก็จะมีมีไอเซียน
ครับ
แล้วก็มีพระมหาชัย
ใช่
ที่ไปเจอกันแต่ว่าตัวเราเองเราต้องเล่นเป็นไอ้น้อยด้วย ไอ้น้อยกับไอ้เซียนมันเป็นพี่น้องกันเป็นฝาแฝดกัน
น้อย แฝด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 
คนหนึ่งอยู่นครพนมมั้ง
ใช่อีกคนหนึ่งเยอะอยู่ยโส
อีกคนหนึ่งอยู่ ครับ ครับ
ครับ ผมก็เหมือนเป็นเจ้าของโรงงานครับเจ้าของโรงงานเป็นคนมีเงินในพื้นที่ครับ ครับ
จริงๆแล้วก็มีเงินอยู่แล้วนะ
ไม่จริงๆแล้วไม่ค่อยมีครับ ครับก็มาหลงรักกับ คุณปาครับ แล้วก็เหมือนจะเป็นคู่ปรับนะครับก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 ับพี่โน่ครับ
ครับ
สรุปชื่อส้มหรือชื่อปลานะ
เอ้ยอันนี้ส้ม
อันนี้ส้ม
อ๋อนี่ส้ม
อันนี้อันนี้พี่ปาเอ้ยผม
ส้ม
ปลา
ปาเอ้ยผมปานี่เออ
นี่ปลา อ่า
ครับ
แต่ว่าไอ้ตัวไอ้เสี้ยนเนี่ยเคยผิดหวังกับไอ้ส้มมาแล้วนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ตัวเสี้ยนพี่ชายเราอะ
อ๋อ
แล้วดันมาชื่อเดียวกันอีก
อ๋อ
เพียงแค่อยู่คนละจังหวัด
อ๋ออ๋อ
เออ
ผมก็เพิ่งรู้พร้อมทุกคนเหมือนกันครับ
ก็ ก็ รักนางเอกเหมือนกันครับรักรักรักไม่แพ้พี่โน่นะครับ ก็อยู่ที่ว่าไม่รู้ว่านางเอกจะเลือกใครครับ ต้องต้องรอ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 ชมดูครับ ครับ
ครับผมก็
พูดเป็นมั้ยเนี่ย
เออเป็นอยู่ก็คงอ่า ก็แล้วแต่คุณหม่ำเขาเพราะว่าผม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 ยังไม่ดูบทเลยแต่ว่าเขาให้เล่นอะไรก็เล่นก็รู้มาว่ารับบทเป็นพ่อของ
พ่อนางเอก
นางเอกว่างั้น
แล้วใครเป็นเมียในเรื่อง
ก็คงเป็นฝน
ฝนอะไร
ฝนธนสุนทรนะ
เอ้เป็นเมีย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูในเรื่องกันแล้วกันนะครับ
ครับ
ผมก็ยังไม่เข้าใจบทเหมือนกันเออ
เออในเรื่องก็กึ่มๆหน่อยในเรื่องกึ่มๆหน่อย
เออ
ก็เอาชีวิตจริงไปเลยอ่า
เออเออ
กึ่มๆด้วย
เออเออเออ
<laughs> โอเคได้ให้เป๊กเป๊กไปด้วยเล่นไปด้วยเลย
ว่างั้น ถูกต้อง <laughs> เออ
<laughs> อ่าวันนี้ก็เมื่อคืนก็โกนหัวรอเลยเพราะได้เป็นพระเป็นมหาชัยต่อเนื่องแต่ย้ายวัดจำพรรษาแค่นั้นเอง
เออ
ก็เป็นเรื่องราวของ อีกแหละ เนี่ยก็อีกแหละ สามคนเนี่ย เห็นผมเป็นพี่ชอตพี่อ้อยเรื่องไงไม่รู้มาปรึกษาอยู่นั่นแหละเป็นพระ เออมาปรึกคนอื่นก็เยอะแยะไม่ปรึกษาละมาปรึกษากับพระมหาชัยนี่แหละพอเรื่องราวก็จะอยู่เท่านี้แหละ
ใช่
แล้วเป็นแล้วก็เรื่องคุณพ่อคุณแม่เขาด้วยเป็นชอบต่างกัน
ใช่
พ่อก็จะโมโหแม่ก็จะโมโห
เออ
รักผู้รักลูกเขยคนละแบบ
เออ
คนละคน นางเอกจะเลือกใครอ่า
ครับ ครับ
อ่าบอกเลยเอาโตโน่ก่อนเลยวันนี้เลยนะ
โอ้โหมั่นใจแล้วเหรอ
ครับผม ที่ไม่มั่นใจแต่ว่าเจ้าของหนังเขามั่นใจ
ครับผมก็ ยี่สิบเก้า เมษายนครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ปีหน้าครับ
ครับ
เจอกันครับผม
ส้มปลา
ส้มปลาน้อยครับ
อ่าเล่นเป็น
ส้ม เอ้ย ไม่ใช่น้อย
น้อยอ่าอุ้ม
แล้วค่ะ เล่นเป็นส้มค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องส้มปลาน้อยค่ะ
วันที่เท่าไหร่จ๊ะ
วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนปีหน้าค่ะ
อ่าอุ้มเล่นเป็น
ส้มค่ะ
อ่าเต้ย
ครับผมผมนะครับรับบทเป็นปานะครับ ก็ฝากด้วยนะครับนี่เป็นภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งที่ได้ร่วมแสดงกับพี่หม่ำนะครับ แล้วก็พี่โน่นะครับ
ครับ
เป็นไอดอลผมตั้งแต่เด็กๆแล้วครับครับผม
อ่าวันที่เท่าไหร่
วันนี้ ยี่สิบเก้า นะครับ
ปีไหน
เมษายนปี หกสี่ ครับ
หกสี่นะครับอ่าพี่พรศักดิ์
ครับผม
ครับผม
สักกึบไหม
เดี๋ยว <laughs> รับบทเป็นพ่อของนางเอกนะครับอืมก็
ครับ อย่าลืมวันที่
ยี่ อะไรนะ
ยี่สิบยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าเมเอ่อ
ยี่สิบเก้าเมษา
เมษา
ปี
หกสี่
หกสี่
นั่นแหละครับพอกัน
เออ อย่าลืมไปดูกัน
ครับผม
ครับก็ขอบคุณทุกท่านครับอ่า
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ครับสวัสดีครับ